น่าเจ็บใจจริงๆครับ
โอ้โห เมื่อกี้ถ้าคือคุณไปคุณรอดไหม
ผมรอดแล้วผมดิฟอีกรอบหนึ่งมารอตรงนี้ด้วย
โอ้โห
โอ้ดิฟด้วย
พี่อู๊ดไม่ใช่เรายอมให้เขาคือถ้าไม่งั้นเขาก็ไม่มีทางชนะเราดิ
ใช่คือว่าอย่างเนี้ยคือไม่มีทางชนะผมอยู่แล้วผมอยากให้แต้มมัน
นี่ไง
ของคุณน่ะให้ยืนเฉยๆเหอะเดี๋ยวน้ำตาลจะขึ้น
เสมอ เฮ้ยไม่ได้เป็นเบาหวาน
โอเคแล้วสรุปคะแนนกันก่อนนะสรุปแล้วนะฮะสีแดงนะครับรอบนี้0คะแนน ช่วงหน้ามีคะแนนให้เก็บอีกนะฮะสู้ไหมฮะ
สู้
สู้ไหม
สู้
อาจจะสู้ด้วยกันมาสู้กันต่อนะฮะกับเกมกำแพงซ่า
สนับสนุนโดย ชาเขียวมิเรอิ รีไวท์ลิฟเดอร์มาลิฟจากโลรีอัลปารีส
เอาละครับกลับเข้าสู่เกมกำแพงซ่ากันต่อนะฮะแน่นอนนะตอนนี้ทั้งสองทีมนะครับมี0คะแนน เพราะฉะนั้นนะครับในรอบนี้ต้องเร่งทำคะแนนกันแล้วนะฮะเราจะเริ่มเล่นจากกำแพงคู่กันก่อนนะฮะกำแพงคู่นะครับจะเป็นทีม สีน้ำเงิน
เดี๋ยวครับพี่หนุ่มเดี๋ยว
ฮะ
ผมได้กลิ่นคนแพ้ ไอ้กลิ่นพวกนี้มันแรงนะ
นี่ไง
มันกลิ่นสกังเลยอะ
แหมรู้จักสกังโอ้ยไอ้ชมด แหม
โอเคพร้อมไหมฮะ
โอ้
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
พร้อมนะ
ครับ
ถ้าพร้อมเชิญที่ Play Area นี่ไงนี่ไง นี่ไง น้ำหมูพร้อมไหมฮะ
พร้อม
พร้อมนะฮะ
ฮะ
เก็บ20คะแนนนี้ให้ได้นะครับ
อ๋อสบาย
สบายนะฮะ
อยู่หรือ
ถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า
ใจเย็นใจเย็น ไปกระโดดข้ามกระโดดข้าม กระโดดข้าม โอ้
เล่นเอาสักคอพับคอเอียงกันไปเลยครับ กำแพงนี้ครับเป็นกำแพงที่ต้องกระโดดอย่างเลี่ยงไม่ได้ไม่มีทางเลือกครับทั้งคู่กระโดดลอยตัวแต่หัวเข่าครับดันไปชนทำให้เสียจังหวะโดยเฉพาะคุณหมูครับถึงกับหล่นลงมาคอพับกันเลยทีเดียวแต่ดีนะครับว่าเวทีของเรานั้นเป็นเบาะครับก็เลย save คอคุณหมูไว้แต่ยังไงก็ต้องขอปรบมือให้กับท่ากระโดดอันสวยงามของทั้งคู่นะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยถือว่าง่ายมาก
เห็นไหมครับ เป็นไหมครับ
นะฮะ step นี่คือสามารถเหยียบได้ take ตัว รอดไปก็ได้
ปากดีไงเอาเองไหมเอาเองไหม
ไม่
เอาไหมเอาสักผ่านไหมเอาไหม
เอ๊ะนี่คุณ
แหมรู้ไปหมดต้องเหยียบด้วยมันเมาไปเอาเอง
สรุปคะแนนนะฮะสีน้ำเงินนะครับตอนแรกเก่าใจคะแนนซะหน่อย ไม่คิดถึงนู้นถึงตัวผมนะอย่างนี้รับไป0 คะแนน
คุณหนุ่มครับ
ครับ
ทนไม่ไหวแล้วผมอยากจะเคลียร์เกมนี้มันจบลง
โอเค
ผมเองเลยไหมฮะ
พร้อมนะฮะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ play area
เฮ้ย เฮ้ยนี่กลับมาเหอะเปลืองไอ้พันนั้น
คุณรอดูแล้วกันทีมผมจะไม่พูดเยอะ
นี่ไง
ขอกำลังใจหน่อยที่รักจ๋า
พร้อมนะฮะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วกำแพงซ่า
กำแพงนี้ครับเป็นรูปคนนั่งบนหลังของคนอีกคนที่ทำท่าโกงโค้งอยู่ครับคุณอูเป็นผู้ชายครับที่อยู่ข้างล่างครั้นน้องก็ตัวใหญ่เกินไปสุดท้ายก็เลยยืนเบียดเบียดกันจะเข้ารูไปอย่างนั้นมันก็จะไปรอดได้ยังไงล่ะครับดูเอาเถอะครับ เรียกว่ากำแพงเข้ามาทำให้รอดแบบไหนก็ต้องทำไปแบบนั้นฝืนๆไปแบบทีมนี้ไม่มีทางรอดแน่นอนอยู่แล้ว
เมื่อกี้นี้นะฮะถ้าเกิดเข้าทีละคนเนี่ยรอดนะ
กี้ที่ให้แพ้ผมตั้งใจให้แพ้
ตั้งใจ
มันเป็นนัยยะ
เอง
อ่ะโอเคนะฮะ
ความยุติธรรมอยู่ที่ไหน
คุณพูดอย่างนี้นะครับเดี๋ยวคุณได้40ผมตัดเหลือ20นะฮะ
เอา
อย่าเถียงกรรมการ
ไม่รู้ว่าเราไปเยี่ยวรถหลังคาบ้านหรือไงมันตัดเออาตัดเออาตัด
พร้อมนะฮะ
พร้อม
ถ้าพร้อมเชิญที่ Play Area
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
สีน้ำเงินพร้อมไหมฮะ
ถอยหลังมาอย่างนั้นมาเดี๋ยวเวลาหล่นมันจะไม่เจ็บ
ตอนนี้เขามี30คะแนนแล้วนะครับคุณต้องรอดไปให้ได้เพื่อเก็บ40คะแนนนี้ให้ได้ถ้าพร้อมแล้ว
ถอยมา
กำแพงซ่า
สูดหายใจสูดหายใจลึกๆใจเย็นๆ เอาละเดี๋ยวพี่นะ นะเดี๋ยวออก
ดีใจกันเก้อนะครับเนี่ยท่านี้ครับเป็นท่า3คนรวมพลังคุณหมูครับอาศัยคุณครูอยู่ตรงกลางปล่อยให้ลูกทีมสองสาวเอียงตัวรอดรูแต่ดูนะครับว่าติดเต็มก้นทั้งคู่เลยครับ เรียกว่ากำแพงหนีบบั้นเอวไปทิ้งลงในน้ำกันเลยทีเดียวปล่อยให้คุณหมูหัวหน้าทีมว้าเหวคุณครูอยู่ลำพังช่างน่าสงสารจริงๆ
อะไรครับ ผมจะบอกให้นะทริคมันนิดเดียวเองทริคนิดเดียวคืออะไรรู้ไหมกำแพงแบบนี้คุณจะนั่งซ้อนกัน3คนรอดไปได้คุณโดนตัดคะแนนนิดนึงก็ได้30คะแนนเท่าเขา
เพิ่งมาบอกอีตอนหล่นไปแล้ว
อ้าว
เที่ยวก่อนดีนะ ยืนเฉยๆนะมาท่าไหนไปท่านั้นมาเป็นรูกลมๆถ้าบอกว่าโดดได้โดดแล้ว
โอเคตัดสินไปเลยนะฮะรับไป0คะแนน สรุปแล้วนะครับวันนี้นะฮะสีแดงนะครับเป็นแชมป์ด้วยคะแนน30คะแนน และแชมป์นะครับจะได้รับเงินรางวัล 10,000 บาทนะครับพร้อมกับถ้วยรางวัล เอาละฮะ
อะไรดีใจทำไม
เอาให้ยืมให้ยืม
นอกเหนือจากถ้วยรางวัลแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูนะครับว่าสีแดงนะครับจะสามารถชิงอีก 10,000 บาทจากกาแฟเนเจอร์กิฟต์ได้หรือเปล่าเดี๋ยวกลับมานะครับกับเกมกำแพงซ่า
สนับสนุนโดย Nature Gift Coffee 21 ไทยประกันชีวิต
เอาละครับกลับมาสู่เกมกำแพงซ่ากันต่อนะฮะแน่นอนนะครับวันนี้นะฮะทีมที่เป็นแชมป์นะครับคือทีมสีแดง เอาละฮะสำหรับสีแดงทีมแชมป์ในวันนี้นะฮะมีโอกาสได้อีก 10,000 บาทจากกาแฟเนเจอร์กิฟต์นะครับ แต่คุณจะต้องผ่านกำแพงโบนัสไปให้ได้กำแพงโบนัสวันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะว่าจริงๆแล้วคนรูปร่างดีสามารถผ่านกำแพงนี้ได้แน่นอนพร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมแล้วเชิญ play area
อย่ายับอย่าเลยเส้น
หนึ่ง